น สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะรีวิว <coughs> แหมเนลนางิ เพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้เลยตอน เสียงโคตรเสียงนะ โอ้ยกลับมาทำน้องได้ ไป เอาเนี่ยเบียร์อัพ โอ้อัด อัดใช่ไหม ก็น่าจะได้ ก็สุ่มแล้วแล้ว ผมสุ่มไปแล้วหกรอบได้เนโนสวยมากผมดีใจมากเลย ตอนนี้ผมสุ่มสามรอบ สามรอบนี่แหละเป็นตัวนี้ใช่ไหม รีวิวกันนะครับ เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยเพราะว่า skill ทุก skill มันไม่ต้องใช้คนมายืนข้างข้างหน้ายกเว้น skill แย่งนะ อ่า skill แรกคือเออแหลกแหลกแหลก ไม่เลยอะทางซ้ายกันเลยนะครับ ก็แบบนี้แล้วก็ ติไปนะครับแต่ยังไม่ตินะ เอ้ย อ่ารีวิว skill สองต่อไปเลยนะครับ จ้า เรา skill แรกมานะเราเราเรา ทำอะไรรอดี อ่า อ่า ตรงนี้สัญญาณไม่ค่อยดี มาครับแต่มาแล้วสองสามหนึ่งแป้ง ไม่ไปเหรอ อ่ะทีนี้ก็กดติไปแล้ว ทำไมไม่เสียง นี่ดัง ติไปไหน หรือสอง จะเป็นการพุ่งข้างหน้า แล้วก็ถอยมาข้างหลังแล้วก็พุ่งอีก เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร skill นี้เจอ cooldown นานที่สุด นะครับหนึ่งร้อยสิบวิโคตรนานนี่แค่ นานเกิน skill สาม คือการ skill ที่สามนี่โดนเอ้ย skill ที่สองโดน nerf มานะครับจากตอนแรกที่มันจะขโมย อย่างตอนตอนแรกที่มันต้องไม่ต้องใช้บอลแต่มันไม่ต้องใช้แล้วนะครับมันต้องใช้ดิโอ้โหพูดไทยไม่ชัดอีก นี่ครับทีนี้ skill สาม อืม อืมแล้วก็เตะไป โอ้โอ้โอ้ลอยมาเลยเหรอ ลอยมาเลยเหรอ โอ้ ulti มาพอดีเลย โชคดีจริงๆต่อไปนะครับ ulti มันไม่มีเสียงอะ อะไร อ๋อมันน่าจะเป็นบั๊ก จะได้เลย ทนฟังนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป rework ก็ได้ เดี๋ยวผมมาทำคลิป rework ตอนนี้ skill แรกครับ คือการ ใช่ใช่ใช่ โอ้ทำดีทำดี ทำดีทำดีสุดยอด เป็นการหลอกยิง เป็นการทำโอ้ แรงอะแรงแรง แรงจัดเลย บีบหักแล้ว เป็นการหลอกว่าจะยิงนะแต่จริงๆไม่ได้ยิง แล้วก็ได้ยิงนะครับตอนนี้ดูลงไปเลยต่อไป ท่าโคตรเท่เท่อะไรเลย อืมไม่รู้ท่ามันมันไม่เหมือนกันอะ ฟังฟังเสียงเอาอะไรนะ เพลงมันไม่ไม่ใช่ภาพมันไม่ ไม่เห็นอะไรเลย เสียบตา โอเคแต่เป็น skill สามนะครับจริงๆมีสี่ skill นะแต่ว่ามันต้องมีคนซึ่งอยู่ดีเนี่ยปล่อย นี่คือ นางิ เซชุโร นะ <laughs> ฉันนางิเซชุโรนะเย้ จงจำใช่ไหมซะ มันจะเป็นการติดปั่นโค้งนะครับ นี่ครับแค่ปั่น
今世界で一番熱いのは俺だ。解禁だ。
เอาเลยอย่าง ไม่อยากนะครับ อืม ผมโคตรสุ่มใหม่ดีไหมอ่ะ นี่ผมตั้งเป้าว่าจะเอาอันนี้ครับ ตีปากการอะไรอะอะไรจักรพรรดิแดง เอ้ยเอ้ยฉันขอคุยหน่อยด้วยสิ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้แล้วค่อยลงคลิป rework ใหม่นะครับ อันนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีเสียงเพราะเพิ่งเข้ามา เออ เออ โอเคเดี๋ยวค่อยไปตัดเองก็ เร็วๆสิเฮ้ย เฮ้ย ไม่แหลก ไม่แหลก